สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube และเพจ Facebook ประธานสุธรรมานะครับแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์ครับผม คลิปนี้มีเรื่องราวที่น่าประทับใจมาเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชม เนื่องจากเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือกา sata เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย นะครับคือนะครับมีลูกค้ามีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับได้ติดต่อผมเข้ามานะครับว่าได้ดูเอ่อ ได้ดูผมผ่านช่องทางเพจหรือผ่านช่องทาง YouTube นะครับก็คืองานที่มีการพ่นสีนะครับแล้วก็เห็นผม นะครับ เห็นผมใช้กา sata เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย รุ่นนี้พ่น คือที่จริงเนี่ยไม่ได้เห็นเองนะคือมีช่างมีช่างในอู่เห็นแล้วเขาก็แบบจับกลุ่มพูดคุยกันนะครับว่าประมาณว่าอุ้ย ช่างหนุ่มใช้กาตัวนี้พ่นสีสวยงามจังเลยนะครับ ก็เลยประมาณว่าพูดคุยกันในอู่แล้วประมาณว่าอยากจะได้กาลูกนี้มามาพ่นงานบ้างนะครับ งานมันคงจะออกมาดีมีคุณภาพนะครับก็ก็เลยอยากได้อะไรประมาณเนี้ยคุยกันคุยกันในในกลุ่มในกลุ่มช่างนะครับทีนี้นะครับทีนี้ก็คือเท่าแก่นะครับ <laughs> ก็คือเท่าแก่แอบได้ยินนะครับเท่าแก่แอบได้ยินว่าเอ้ยช่างเขาจับกลุ่มพูดคุยกัน ถึงเรื่องกาซาต้าลูกนี้นะครับว่าดูมาจากช่องทางนี้ ก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ช่างในอู่แหม ดูครับคุณผู้ชมอันนี้ในในด้านของเท่าแก่นะครับก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ช่างในอู่ด้วยการแอบซื้อกาซาต้า เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย รุ่นนี้เพื่อจะเอาไปเซอร์ไพรส์ช่างในอู่ไหมครับคุณผู้ชมเป็นไงครับได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกขนลุกนะครับซึ่ง กาซาต้า เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ <laughs> ราคา สามสี่พัน ห้าพัน น่ะก็ว่าไปอย่างนะครับแต่ว่าโอ้โหนะครับ จิตใจเนี่ยทำด้วยอะไรนะครับจะ จะจะเซอร์ไพรส์กาซาต้า เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย ให้ช่างในอู่นะครับโอ้โห <laughs> ก็เลยนะครับได้ติดต่อผมมานะครับผมว่าช่างหนุ่มเอ่อกาซาต้ารุ่นเนี้ย ช่างหนุ่มซื้อที่ไหนผมก็ได้บอกไปนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับผมก็ได้แนะนำไปว่าซื้อมาจากบริษัท เอส เอส Advantech จำกัดนะครับผมก็ให้เอ่อให้อะไรให้ Facebook ให้อะไรที่จะไปสั่งซื้อตามบริษัทนี้เลยก็คือสั่งซื้อโดยตรงได้จากคุณพัฒเลยนะครับผมก็ให้อ่าลิงก์ติดต่อไปก็ปรากฏว่านะครับ พี่เขาก็ยังไม่ไม่ยอมไปสั่งเองอีกอยู่ดีนะครับยังไง ช่างหนุ่มช่วยรบกวนสั่งให้หน่อยได้ไหมนะครับ <laughs> ผมก็เลยได้เป็นธุระจัดซื้อจัดสั่งให้นะครับก็คือของพี่เขาก็ได้โอนเงินอะไรมาก่อนทุกอย่างเลยแล้วผมก็ได้สั่งมาอ่าของพวกนี้ก็ได้มาพักที่ผมแล้วผมก็จะส่งต่อไปอีกทีนึงนะครับผมจะมาเล่าถึงความประทับใจเนาะมันมันเป็นมุมที่แบบน่ารักน่ารักนะครับคือแน่นอนแหละการที่มีอุปกรณ์พวกนี้ไปเสริมก็คือจะทำให้อ่างานนะครับในอู่ก็มันจะยกคุณภาพ ดียิ่งขึ้น แต่ว่าโอ้โหคิดดูนะครับคุณผู้ชมกามันไม่ใช่ราคาถูกๆนะ การที่จะซื้อไปแล้วก็แบบจะเอาไปเซอร์ไพรส์ช่างที่อู่เนี่ย ช่างช่างคนนั้นจะจะคิดยังไงครับ <laughs> เจ้านาย เจ้านายเถ้าแก่ซื้อการาคาหลักนี้เพื่อจะไปเซอร์ไพรส์อือหือผมเนี่ยอยากเห็น moment ที่แบบว่า ยังไงอะเอ่อเจ้านายถือถือถือกล่อง SATA ไปแล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์ช่าง นะครับหน้าตาสีหน้ามันจะออกมาอารมณ์ไหนคือ เนาะการราคาเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบใฝ่ฝันแน่นอนอยากจะสัมผัสอยากจะครอบครองเป็นเจ้าของอยากจะใช้งานว่าประสิทธิภาพมันอ่ะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าด้วยราคาของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับคุณผู้ชมไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับผมน่ะรู้สึกตื่นเต้นอ่า ตื่นเต้นกับช่างในอู่นั้นนะครับผมซึ่งก็เป็นอู่พี่น้องนะครับที่อยู่ ชายแดนชายแดนใต้นะครับคุณผู้ชมก็คือที่จังหวัดยะลานะครับก็ไม่ขอเอ่ยชื่ออู่แล้วกันนะครับแต่ว่ามีเคสประมาณนี้นะครับผมก็เลยสั่งซื้อจัดมานะครับบริษัท Advanced Tech เอส เอส Advanced Tech ก็ส่งของมาแล้วผมก็จะส่งต่อกลับไปนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไว้ใจนะครับให้ผมจัดซื้อจัดหามาให้ให้ผมเป็นธุระให้นะครับ ของจะจัดส่งโดยเร็วไวนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมยังจะไม่ปล่อยจนกว่าเอ่อจนกว่าเจ้าของกาจะได้รับส่งมอบให้ช่างในอู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดเผยกันในคลิปก่อนนะครับมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะครับผมจะให้อ่าเขาไอไปมอบให้ช่างก่อนแล้วก็ ผมจะปล่อยคลิปนี้ตามหลังนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่างติดตามผมอยู่อาจจะมาเจอคลิปนี้นะครับอาจจะแบบเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ <laughs> เอาง่ายๆไม่อยากจะให้เซอร์ไพรส์เออไม่อยากจะให้แบบมัน fail นะครับอยากให้เซอร์ไพรส์กันก่อนนะครับโอ้โหรู้สึกตื้นตันใจนะครับรู้สึกเอ่อได้ยินเรื่องราวแบบนี้แล้วก็รู้สึกอมยิ้มนะครับคุณผู้ชม นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับสนใจกา SATA เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย นะครับเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือช่องทางโดยตรงเลยนะครับก็คือบริษัท เอส เอส Advanced Tech นะครับก็คือเป็น ผู้จัดจำหน่ายนำเข้า SATA โดยตรงอยู่แล้วนะครับผมหรือพี่น้องเอ่อไม่สะดวกยังไงจะให้ผมติดต่อก็ได้นะครับ ก็คือตัวตัวกาตอนนี้จะบอกเลยนะครับว่าราคาสูงขึ้นนะครับแต่ก่อนอ่ะผมซื้อนะครับราคายังยังยังอยู่เท่านี้อยู่แต่ว่ามาตอนนี้นะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้าไปตัวเนี้ยรุ่นเดียวกันนะครับราคาก็ได้ถีบตัวขึ้นนะครับไม่มีลดเลยแม้นแม้นจะเป็นรุ่นเก่านะครับแม้นจะเป็นรุ่นเก่าราคาก็ยังแพงกว่าเดิมอีกนะครับคุณผู้ชมในตัวกานะครับเอ่อกาที่สั่งซื้อไปอันนี้อันนี้คือกาของผมเองนะครับจะเป็น จะเป็นระบบ อาร์ พี นะครับผมจะเป็นระบบ อาร์ พี ก็คือสามารถที่จะใช้ปั๊มลมสามแรงได้นะครับสามแรงได้แต่ถ้าเป็นแถบสีเขียวนะครับก็จะเป็นระบบ เอช วี แอล พี อันนั้นจะใช้ลมเยอะนะครับถ้าอู่ไม่ปั๊มลมไม่ใหญ่พอนะครับก็จะลำบากในการใช้งานนะครับก็เลยส่วนมากแล้วนะครับถ้าอู่ระดับกลางนะครับผมก็จะ ปั๊มลมสามแรงนะครับคุณผู้ชมก็คือปั๊มลมสามร้อยลิตรสามแรงก็การระบบ อาร์ พี นี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับ ถ้าไปเล่นแบบที่มันเป็นแถบสีเขียวก็คือเป็นระบบ เอช วี แอล พี อันนั้นมันจะใช้ลมเยอะนะครับมันก็จะไม่เหมาะในอู่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับก็คือระบบ อาร์ พี นี่แหละคือเหมาะที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมก็คือเป็นหัว หนึ่งจุดสาม นะครับ หัวตัว ไอ ก็คือลักษณะม่านสีมันจะออกตรงๆมันจะไม่ออกอ้วนๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นกาของผมเองนะครับ ผมก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือตัวเกตตัวเกตนี่ก็คือต้องแยกนะครับ พี่น้องก็ที่ให้ผมสั่งมาก็ก็ซื้อเหมือนกันเลยนะครับสั่งเหมือนกันเลยคือผมใช้แบบไหนก็คือต้องเอาแบบนั้นนะครับตัวเกตเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับตัวเดียวกันก็สั่งแยกมา นี่นะครับตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เกตแล้วก็ปืนนะครับชุดนี้ ชุดนี้จะมีจะมีถ้วยนะครับจะมีถ้วยเอ่อซึ่งเป็นถ้วยพลาสติกก็คือถ้วย standard ของเขา เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับอันนี้เป็นถ้วยของผมนะไม่ได้ใช้งานเลย นี่ครับ ถ้วยแบบนี้ เกลียวของ sata เนี่ยจะเป็นเกลียวหยาบทั้งหมดนะครับก็คือจะขันล็อกแบบแค่ครึ่งรอบเท่านั้นแค่นี้ก็ล็อกอยู่เลยครับถอดเปลี่ยนก็ง่ายครับนี่ แต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้วยแบบนี้ผมไม่ได้ใช้เลย ผมจะใช้เป็นถ้วยอีกแบบหนึ่งนะครับถ้วย ถ้วยตัวนี้นะครับถ้วยตัวนี้จะแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับถ้วยตัวนี้จะแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับ นี่ครับก็คือ มันสามารถที่จะใส่ที่กาได้เลย ก็หมุนล็อกครึ่งรอบเหมือนกัน เนี่ยครับอันนี้อันนี้ผมว่ามันสะดวกดีมันสะดวกกว่าเวลาถอดเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยมันถอดง่ายก็คือถ้าเป็นแบบเนี้ยมันต้องเติมสีที่ที่เปิดฝาบนแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเปิดแบบนี้แล้วก็เอาถ้วยอันเนี้ยไปผสมสีนะครับมันก็สะดวกรวดเร็วดีเวลาถอดล้างอะไรมันก็จะง่ายอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยมันใช้สะดวกกว่าซึ่งอันเนี้ยมีแถมในในกล่องมาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมเอ่อคลิปนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ที่แบบ ผมพูดแล้วยังตื่นเต้นแทนช่างที่อู่นั้นอยู่เลยนะครับ <laughs> มีมีเจ้านายที่ไหนแบบลงทุนซื้อกาแบบนี้เพื่อจะไปเซอร์ไพรส์ช่างในอู่นะครับคุณผู้ชม อยากมี moment แบบนี้บ้างไหมครับ <laughs> อยากจะมี moment แบบว่าเจ้านายเซอร์ไพรส์ด้วยกา sata เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย สักครั้งไหมครับคุณผู้ชมผมผมน่ะ อดอมยิ้มไม่ได้อดตื่นเต้นไม่ได้กับช่างที่จะได้รับกาเซตนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้ผมก็จะแพ็คส่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างอันนี้เป็นของผมนะครับซึ่งผมก็ประกอบไว้แล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยที่มันหมุนได้แบบเนี้ย ช่างหนุ่มขันน็อตไม่แน่นหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันไม่แน่นอย่างเงี้ยทำไมไม่ขันให้มันแน่นๆคืออันนี้มันเป็นระบบ ระบบนี้นะครับกาที่มีคุณสมบัติดีมันจะเป็นระบบนี้คือในส่วนเนี้ยสายลมมันจะเข้าตรงเนี้ยเวลาเราจับพ่นเวลาเราเอี้ยวหัวกาแบบนี้นะครับสะบัดหัวกาอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันติดกับสายลมมันจะให้ตัวแบบนี้เพื่อให้เราอะทำงานคล่องตัวนะครับคุณผู้ชมไอสายลมตรงเนี้ยมันจะไม่ถีบข้อมือเรานะครับตรงเนี้ยมันเป็นระบบ เหมือนฟรีๆแบบนี้นะครับแต่ว่าลมไม่รั่วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับของกา sata นะครับ เนี่ยนะครับมันจะหมุนได้นะครับเพื่อเพื่อแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราแกว่งกาตัวเนี้ยมันก็จะอยู่กับที่ มันก็จะไม่ถีบข้อมือเรานะครับเวลาเราพ่นน่ะเราก็จะไม่ได้บังคับสายลมมากนะครับเพราะว่ามันมันแยกคนละส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเผื่อพี่น้องบางคนว่าทำไมไม่ขันน็อตให้มันแน่น <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดพี่น้องสนใจกา sata นะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะครับหรือจะติดต่อสั่งซื้อ โดยตรงกับบริษัท เอส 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 วัน Tech ก็ได้นะครับผมแต่นิดนึงนะครับขอให้เครดิตช่องช่างหนุ่มด้วยนะครับผมว่าดูมาจากช่างช่างหนุ่มนะประธานสุธรรมานะก็เลยได้ติดต่อสั่งซื้อมานะครับขอเครดิตสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมจะติดต่อให้ผมสั่งซื้อให้หรือจะติดต่อที่บริษัทโดยตรงก็ได้นะครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมหลังหลังจากนี้นะครับช่วงท้ายคลิปผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับแล้วก็จะแพ็คส่งลูกค้านะครับเตรียมรับนะครับช่างที่อู่นะครับผมเตรียมรับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับการไว้ใจที่ให้ผมสั่งซื้อแล้วก็จัดส่งให้นะครับ ได้รับของถึงมืออย่างแน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็จะมีชุดประแจนะครับ แล้วก็จะมีอะไหล่อยู่ข้างในด้วยนะครับ อะไหล่เป็นเป็นตัวแต่งนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีประแจดอกจันชุด นะครับผมชุดเปลี่ยนชุดขัน หรือแม้กระทั่งเอ่อ แปรงสำหรับล้างหัวนะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ไหนล่ะ ที่มันที่มันเป็นแถบสีที่มันเป็นแถบสีที่ที่ติดอยู่กับ กับด้ามตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะมีสีแถมมาให้ อยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมที่เป็นสีเขียวสีส้มสีม่วงอะไรพวกนี้ครับ เป็นของแต่งนะครับผม แล้วก็จะมี คู่มือนะครับผม โอ้ก็คงไม่ได้อ่านเนาะ <laughs> นี่นะครับ ก็จะมีตัวต่อ copper อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวพระเอกของเราก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ขอดูหน้าหน่อยครับ อือหือ อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แต่อาจจะเลอะมือผมสักนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวให้เทียบดูกันก่อนนะครับ หืมเดี๋ยวนะ สีจะจางกว่าของผมนิดนึงไหม มันจะออกทองทองกว่าหน่อยนะ ของผมเนี่ยจะออกน้ำตาลเข้มนิดนึงนะครับ อ้าวใช่ใช่ใช่โอ้ <laughs> หรือว่าของผมมันมันโดนการใช้งานมามันโดนทินเนอร์หรืออะไรประมาณนี้ไหม อันนี้อันนี้ใหม่นะครับ ใหม่ยังไม่ใช้งานนะครับ แต่ของผมอันนี้ใช้งานแล้ว ออกน้ำตาลนิดนึงนะครับ ออกน้ำตาลนิดนึงของผมของผมสีจะเข้มกว่า นะครับ อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไหล่ของตัวกานะครับ อันนี้ชิ้นละตกประมาณได้ข่าวมาว่าชิ้นละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวเนี้ย ที่ซึ่งจะเป็นตัวสวมเพื่อป้องกันการกระแทกของหัวกานะครับ หัวกานะครับจะเป็นเกลียวหยาบนะครับ ซึ่งก็จะง่ายกับการถอดเนี่ยครับ ถอดออกมาแล้วก็หมุนเข้าไป sata ทุกตัวนะครับ ระบบจะเป็นเกลียวหยาบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวปรับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเกลียวหยาบ แล้วก็ตัวปรับม่านสีเนี่ยก็จะปรับแบบครึ่งรอบนะครับปรับ ปรับให้เล็กสุด กับบานสุดเนี่ยแค่ครึ่งรอบเอง คุณผู้ชมเห็น mark ตรงนี้ไหม ปรับหมุนขึ้นไปเห็นไหมครับ ครึ่งรอบอันนี้ก็บานสุด อันนี้ก็แคบสุด ตัวปรับลมก็เช่นกันนะครับ ตัวปรับลมก็ปรับครึ่งรอบ อันนี้คือปิดนะครับ อันนี้คือเปิดสุดนะครับ เพื่อให้รวดเร็วกับการใช้งานนะครับ ผมว่ามันมันเหมาะมากๆเลยนะครับ นี่ครับในอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับ ก็แล้วก็ถ้วยระบบ อาร์ พี เอส นะครับให้กี่ใบเนี่ย สองใบนะครับสองใบแล้วก็มีไส้กรองให้ด้วย สี่อันนะครับสี่ชุดก็คือเป็นสีฟ้าสองแล้วก็สีเขียวสองนะครับ อยู่ในนี้ก็คือเซตนี้พร้อมใช้แล้วก็มีเอ่อถ้วยพลาสติกซึ่งก็ให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้วยแบบ standard มาตรฐานที่ติดมานะครับก็จะให้ด้วยก็รวมถ้วยทั้งหมดเป็นสามตัวนะครับผมสามตัว นี่เลยนะครับก็จะเดี๋ยวจะเก็บแพ็คส่งให้นะครับผมโอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยดูดิสีมันไม่เท่ากันอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยจะออกทองกว่าของผมอาจจะออกน้ำตาลกว่า นะครับของผมจะออกสีเข้มกว่าอันนี้ผมใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับกาตัวเนี้ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอตัวแพ็คของส่งลูกค้าก่อนนะครับ <laughs>